เรื่องเกี่ยวกับคนคลั่งคนเมาเนี่ยมันเกิดขึ้นทุกวันอยู่แล้วเดี๋ยวพาไปดูหนึ่งเหตุการณ์หนุ่มคนนี้อายุ 39 ปีเท่านั้นเองนะครับติดเหล้ากินเป็นประจำเลยแล้วก็จะไปอาศัยนอนอยู่ตรงท่าน้ำริมแม่น้ำบางปะกงฮะพอพูดถึงริมแม่น้ำบางปะกงคุณนึกถึงอะไร สะพานจุดที่ชอบมีคนไปกระโดด
เสื้อแดง
ใช่เหรอ
ผีเสื้อแดง
โอ้
มีเหรอ
ใกล้ๆกันครับพี่ต้นใกล้กันกับจุดนั้นเลยฮะหนุ่มวัย 39 ปีคนนี้กินเหล้าเสร็จปุ๊บก็จะไปอาศัยนอนริมท่าน้ำนอนอยู่หลายคืนครับแต่ว่าในคืนก่อนเกิดเหตุเนี่ยเพื่อนที่ชวนไปดื่มกินด้วยกันบอกว่าเขาหายตัวไปหลังจากนั้นติดต่อไม่ได้อีกเลยมารู้อีกทีนึงกลายเป็นศพลอยอยู่ในแม่น้ำบางปะกงแล้วครับ
ศาลาครับ แล้วเขานอนศาลาคนเดียวชวนไปดูลิเกเขาไม่ไปเขาด่าไอ้เกต แล้วก็ถอดรองเท้าแล้วก็นอนแล้วหมวกเหน็บไปหัวนอนเขาเคยตกศาลาทีนะ
คราวนี้
ตกมา
อ๋อ น่าจะตกศาลาอีกแล้ว
ตกศาลาครับน่าจะโดนหินนะดูแล้ว ตกศาลาแล้วเช้าปกติเขาจะไปหาผมว่า มีเหล้ากินไหมมีข้าวกินไหม
อ๋อหายตัวไป
แต่เช้านี่หายไปผมก็สังเกตว่าเขาไปไหน วันนี้ ทุกมองตลอดเวลาว่าเขาไปไหน
คือพี่โสพลนะครับพี่โสพลแซ่หลายเนี่ยเป็นชาวบ้านในพื้นที่ก็เล่าให้ฟังว่าปกติแล้วผู้เสียชีวิตเนี่ยจะไปหาพี่โสพลนี่แหละกินดื่มด้วยกันแต่นิสัยของผู้ตายเนี่ยเขาติดเหล้าต้องดื่มทุกวันเลยครับแล้วก็พอดื่มเสร็จเนี่ยจะมานอนที่ศาลาแล้วศาลามันอยู่ติดริมแม่น้ำเลยมาเป็นประจำแบบนี้ทุกคืนแล้วก่อนที่จะเสียชีวิตก็เคยกลิ้งตกลงไปกระแทกหินข้างศาลามาแล้วครั้งหนึ่งช่วงประมาณ1 ทุ่มคืนวันที่7ฮะก็เห็นว่ากินเหล้าเมาหนักแล้วก็มานอนที่ศาลาตามปกติทีนี้ฝั่งของพี่โสพลเนี่ยชวนแกไปดูลิเกด้วยก็ไม่ไปสุดท้ายหลังจากนั้นไม่มีใครหาตัวเจออีกเลยครับจนแม่ค้าบริเวณวัดเนี่ยเดินมาเจอเอ้าอะไรลอยตะคุ่มตะคุ่มอยู่ในน้ำส่องไฟไปร่างคนฮะลอยอยู่ในแม่น้ำบางปะกงทราบชื่อผู้เสียชีวิตนะครับนพพรกันแย้มหรือว่าเมธอายุ 39 ปีลอยคว่ำหน้าอยู่ในแม่น้ำบริเวณท่าน้ำวัดท่าสะอ้านตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางปะกงของจังหวัดฉะเชิงเทราช่วงเวลาที่ไปเจอศพเนี่ย2 ทุ่มเมื่อวานนี้เลยนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยฉะเชิงเทรารีบนำเรือออกไปนำร่างเข้ามาที่ท่าน้ำก่อนจะนำร่างขึ้นมาชันสูตรเบื้องต้นก็พบว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า 20 ชั่วโมงฮะ
โอ
โอ้
้
เกือบ 1 วันเต็มๆถึงได้ลอยขึ้นมาแบบนี้ตรวจสอบร่างกายไม่พบบาดแผลนะครับแล้วจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นศาลาริมน้ำไม่มีพนักพิงคือมันเป็นตัวแคร่เอาไว้นั่งเฉยๆ
โหเหรอ มีแต่ที่นั่งเลยอ่ะ
คือถ้าเกิดใครขึ้นไปนอนน่ะแล้วกลิ้งไปกลิ้งมาคือตกแม่น้ำบางปะกงเลยครับ
ไหลเลยนะ
แต่ก่อนที่จะเจอศพไปตรวจสอบศาลานี้นะคุณเห็นไหมรองเท้าคู่นี้อันนี้รองเท้าผู้ตาย
โอ
คือเลยสันนิษฐานว่าพอดื่มเหล้าเสร็จปุ๊บเมาแล้วก็จะมานอนจุดที่ตัวเองนอนเป็นประจำก็คุณดูแคร่สิมันแค่เป็นพอนั่งเฉยๆ
แล้วนอนดิ้นไง
มันไม่ใช่ที่นอนเนอะ
อะ แต่พอไปนอนปุ๊บเนี่ยคุณนอนได้แต่นอนนิ่งๆห้ามขยับตัวแล้วขยับตัวปุ๊บแค่ตะแคงเท่านั้นแหละตกแม่น้ำไปเลยแล้วคราวนี้เมาด้วยนะครับชาวบ้านเนี่ยลือเป็นเสียงเดียวกันว่า
พลิกตัวไม่ได้เลยนะ
ทีมงานขอภาพจังหวะตอนที่ถ่ายเนี่ยแล้วก็เห็นไปถึงสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงอ่ะไอสะพานจุดนั้นน่ะบริเวณตีนสะพานข้างใต้เนี่ย
อ๋อ
จุดเดียวกันกับที่ชาวบ้านเห็นผีชุดแดง
แล้วเดี๋ยวนี้ชุดแดงยังอยู่ไหม
ก็ทุกวันนี้ถ้าใครผ่านไปก็จะเห็นภาพนี้พี่กิ้งชุดไท้ยสีแดงที่แขวนไว้
โอ แขวนไว้เลย
อยู่บนต้นไม้ริมแม่น้ำบางปะกงชาวบ้านลือกันว่าผีสาวชุดแดงนี่แหละที่ชอบเรียกคนไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของประเทศไทยอ่ะให้มากระโดดน้ำตรงนี้
มานี่มาตายแถวนี้
ก็เชื่อว่าครั้งนี้ที่ คุณเมธวัยหนุ่ม39 ปีเนี่ยหนุ่มใหญ่คนนี้โดดน้ำลงไปหรือกลิ้งตกลงไปในสภาพไม่มีใครเห็นอาจจะเป็นอาถรรพ์จากผีชุดแดงได้มาเรียกไปมาเอาไปแบบนี้เอาก็เป็นความเชื่อของคนในพื้นที่เพราะว่ามองจากจุดนี้ท่าน้ำคุณผู้ชมแล้วเลยขึ้นไปก็ตรงนั้นแหละสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงแล้วใต้สะพานก็เป็นจุดที่คนเนี่ยเอาชุดแดงไปแขวนเพราะเชื่อเรื่องอาถรรพ์ผีชุดแดงที่จะเรียกคนมาฆ่าตัวตายนะครับตำรวจสภ.บางปะกงก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนแหละไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับผีชุดแดงหรือเปล่าก็ส่งร่างไปชันสูตรที่โรงพยาบาลบางปะกงนะครับจะดูว่าเสียชีวิตจากสาเหตุใดแต่เบื้องต้นเนี่ยสภาพศพคือไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายอยู่แล้วแล้วข้อมูลที่ทราบคือก่อนที่จะพบว่าเขากลายเป็นศพเนี่ยมีการดื่มเหล้าเข้าไปซึ่งเขาก็ดื่มทุกวันเป็นปกตินะครับตอนนี้ก็เลยต้องรอผลการชันสูตรเพื่อที่จะระบุสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปครับ
ฮะ ถ้าผมเป็นผีชุดแดงผมจะจ้างทนาย
โอ
<chuckles> โด้นพาดพิงตลอดเลยนะ
ฟ้องเลย พาดพิงทุกที
แต่มันน่าแปลกตรงที่ทุกครั้งที่มีคนจะคิดอะไรแบบนี้มันจะเกิดขึ้นบริเวณ
มันก็บังเอิญจริงๆนะ
รอบๆจุดนี้ตลอดเลย
และสะพานก็มีตั้งหลายที่นะ
สะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงไม่ได้มีที่เดียว
ประเทศไทยอ่ะ มีหลายที่ใช่ไหมฮะแต่มันจะมาตายกันอะไรแถวนี้บ่อยเหลือเกินจริงๆ
ครับ